ออกแนวจะจบของเรา
มันเป็นเกล็ดไม่เหมือนของคนอื่นนะ
หืม
ไอตัวเกล็ดของมันไม่เหมือนของคนอื่นนะ
ทำไมอ่ะ
มัน
รสชาติมันอร่อยกว่าเนาะ
มันละลายอันเนี้ยละลายช้ากว่านะปกติอ่ะ เพราะปกติเวลาเรากินอ่ะปุ๊บทำมาแป๊บเดียวใช่ป่ะที่เห็นเป็นฟองอ่ะแล้วสักพักมันก็ไอ้นี่เลย
อืม แต่เธอของเธอดิ
ฮะ
แบบว่าเขี่ยเขี่ย
อ๋อ
อืม
อย่างของขาวไง ขาวล้วนอ่ะ
อืม
มันก็ยังเป็นเกล็ดอยู่ไง อยู่นานอ่ะ
อืม
ของที่อื่นแป๊บเดียวอ่ะ
เป็นไงบ้างครับไอติมร้านนี้
สุดยอดสุดโค่ย
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหน
เข้าทางลาดพร้าว71ซอย นาคนิราศ
ฮะ
นาคนิราศ
สันติราช
นาคนิราศ
นาคนิราชโอเค แล้วมันยังไงต่อ
ก็นี่แหละเลี้ยวขวามาซอยนาคนิราศก็ถึงแล้ว
อืม มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างอะแถวเนี้ย
ก็เขา
เดี๋ยวเอาข้าวปั้นนิ้ว
อ๋อซุปเปอร์มิลค์อะ นั่งมิลานมันจะใกล้เอ้ยไม่ใช่มันจะ อยู่ใกล้เลียบทางด่วนแล้ว
อ๋อ
ลาดพร้าว71เลยไปนิดเดียวคือเลียบทางด่วน
อืม
ก็ใกล้เข้าได้ทั้งสองทางออกไปได้ เกษตรนวมินทร์ก็ได้
ไม่แล้วเธอไปเจอมาได้ยังไง อืมอุดปากซะงั้น
อะไรนะ
เจอมา ได้ไงตอนนั้นเราไปเลยนะ
เดี๋ยวบอก
เออดูในเน็ต
ไม่ใช่
ดูในอะไรนะ
เจ็ด
ช่องเจ็ดของอะไรอ่ะ
ทำดีมีรวย
อ๋อทำดีมีรวยรายการของช่องเจ็ดก็เลยมาลองกินดูหา
อ๋อ อืมอร่อย
แล้วก็อร่อยแล้วก็มาทุกครั้งเลย
แล้วก็ติดใจ อืม
ถูกต้อง
ก่อนที่จะละลาย เรากินของเรากันแล้วกัน
ไม่เห็นไง ขายยากเข้ากันได้ ขายยาก แล้วเราไม่ถ่าย
ถ่ายรูปหรือถ่ายวีดีโอเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอนี่คือ น่าเกลียดก็น่าเกลียดไปเลยอะ
ร้านชื่ออะไรนะ
ไม่
ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงเนี้ยถ้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งก็ไปออกลาดพร้าว71ตรงนี้
อ๋อ
ถ้าตรงไปก็จะไปออก เกษตรนวมินทร์
อืม